ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันใน Anime Reborn นะครับ อ๋อ หลังจากนี้ก็คงจะเป็นคอนเทนต์ของ Anime Reborn แบบยาวๆเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือผมติดมากๆนะครับ คือเล่นเรียกได้ว่าเกิน สอง วันมาแล้ว คลิปที่แล้วคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้คือยาวกว่าเดิมมาอีกนะครับ คือเล่นมันนานมากๆนะจนเลเวล สามสิบสาม นะครับ เลเวล สามสิบสาม เนี่ยคือผมเล่นมือล้วนๆเลยนะ ไม่มีการ เอ เอฟ เค ใดๆเลยนะครับผม อ่า ก็คือทั้งหาตัวลับทั้งทำคอนเทนต์แล้วก็อีโวตัวละครนะ ในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร Mystic ที่เรียกได้ว่าไร้ประโยชน์ที่สุดในเกมณตอนนี้นะเขาเรียกว่าแพ้ในทุกๆด้าน มีอย่างเดียวคือเท่นะครับ ก็คือตัวละครที่ยืนอยู่ข้างผมนี่เลยนะครับโอดะหรือว่าโอเด้งนั่นเองนะครับ โอเด้งตัวนี้นะครับ ได้รับการทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการหา trait นะครับ หรือว่าเป็นการที่จะ อีโว นะ อ่า เนี่ย โอเด้งตัวนี้นะครับ อืม ผมก็ อีโว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อ่าลองเล่นและลองเล่นแล้วก็ไปลองในหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ เอาเป็นว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ อ่ะ มารีวิวตัวละครที่แม่งกากที่สุดใน Mystic แล้วกัน สิ่งที่ผมจะนิยามให้กับโอเด้งนะครับ มันคือตัวละครที่ passive ใช้ยากนะ วางแพง แล้วก็ข้อดีของเขาคือตีแรง ซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับตัวละครที่สามารถไปลง Infinite ได้แล้วเนี่ย สู้หนวดขาวไม่ได้เลยนะ คือหนวดขาวไม่ อีโว เนี่ยยังเก่งกว่าโอเด้งอีก นะครับผม แล้วเป็นตัวละครที่ตีช้า ข้อข้อดีอย่างเดียวเลยคือแบบวงแคบอีกนะ ข้อดีอย่างเดียวของมันเลยคือ อ่า ตีแรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมัน อีโว ไม่ได้ง่ายนะ คือมันเป็นตัวละครที่มัน อ่า เสียเวลาในการ อีโว ระดับหนึ่งนะครับ ในการหาของอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีประโยชน์ในในในกรณีของการไปเล่น Infinity นะครับ พวกด่านยาวๆอะไรเงี้ย เพราะว่า passive เขาเนี่ยจะทำงานได้แบบ สุดโหดเลย คือ passive ของโอเด้งเนี่ยมันคือ Samurai Spirit นะครับ จิตวิญญาณของซามูไร คือจิตวิญญาณของซามูไรเนี่ยมันคือตัวละครข้างเคียงเขาเนี่ยที่อยู่ในระยะของเขาเนี่ยจะ buff ให้เขานะครับ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ cri นะ อันนี้คือ อี โว มาแล้วนะ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ cri โอกาสนะครับ โอกาสติด cri เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ cri damage เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือมีโอกาสติด cri สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาส cri damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ stack สูงสุดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นตัว lucky อ่ะ คือเหมือนตัวพึ่งโชคนิดนึงนะครับ เอ่อ แล้วกรณีของการที่ ถ้าอวยเล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปในในใน อี พี อื่นให้ละกัน คือผมไปลองวิธีการเล่นของมันหมดแล้วนะครับ จนแบบก็คือลองเยอะมากๆ ก็คือพยายามจะหาข้อดีของมัน ซึ่งแม่งไม่มี แต่ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยมีทีมที่เหมาะสมสำหรับเขาไหมมีอยู่นะ ก็คือทีมที่เห็นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเล่นในคลิปอื่นๆให้ดูอีกทีละกันนะครับผมนะ คือตัวมันไร้ประโยชน์จริงๆตัวมันอะถ้ามันดีจริงอะมันไม่ evo มันก็ต้องใช้งานได้ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันไม่ evo มันก็ต้องมาปลด legend stage ให้เพื่อนๆได้นะ หรือเอาไปเล่น Challenge ได้อะไรเงี้ย มันแทบจะไม่มีประโยชน์ครับ คือเล่นตัวอื่นดีกว่า แล้วตอนนี้ณคอนเทนต์ณปัจจุบันเนี่ยสำหรับโอเด้งนะ ไม่ในในใน patch release นะครับ มันแทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ในทีมเลยอะนอกจากคุณอวยมันมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปรีวิวตัวละครในเกมนะครับ ว่าวิธีการเล่นของมันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องเล่นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นในด่านอ่า Infinite แล้วกันนะ ขอเล่น Infinite แบบว่า ง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น West City แล้วกันนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงต้องไปรีวิวใน Infinite นะ เพราะการไปรีวิวใน Legend Stage เนี่ย มันก็เสียเวลาในการที่จะสร้างแบบวางตัวอะไรของมันเนี่ย คือมันเสียเวลาสุดๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวละครที่เป็นตัวไฮบริดด้วยนะ มันตีพื้น มันตีแรงก็จริง แต่มันตีแต่พื้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราวางโอเด้งไปเลย แล้วเดี๋ยวผมวาง อ่าให้มันอัพถูกๆตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Speed Wagon มันตีเกือบ เจ็ด วินาทีขณะที่เป็น A ลบนะครับ คือ A ลบเนี่ยก็คือผมไปคิวจนครบร้อยวอร์ติเนสมาแล้ว แล้วก็ทำการรีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ คือเรียกได้ว่าพื้นฐานเนี่ยเห็นไหมมันจะตีไม่ทันอยู่แล้วนะ เอาจริงๆ ลักษณะแค่เนี้ย จากที่ทุกคนเห็นเลย คือตัวมันจะตีไม่ทันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือท่าแรกเนาะ พอทุกคนได้ตัวละครมา มันก็จะเป็นท่าอย่างนี้เลยนะครับผม คือฟันออกไปเหมือนฟันแบบฟันดาบออกไปแล้วมีฮาคิออกไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกันครับ damage เนี่ยดูสังเกตดู damage ห้าร้อยนะ ปกติตัวทั่วไปเนี่ย อันนี้คือเลเวลสามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับ เออ ประมาณ สามสิบ ขึ้นไปนั่นแหละ คือถ้าเป็นตัวละครทั่วไปที่เป็นสีรุ้งเนี่ย เปรียบเทียบกันแล้วอ่ะ มันจะตีเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แต่โอเด้งเนี่ยดีดไปถึง ห้าร้อย เลยนะ คือ damage มันแรงมากนะครับ แล้วคือตอนนี้ที่ผมเอาตัวมาวางข้างๆเนี่ย มันก็นับแล้วนะ คือนับอะไร นับเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก Samurai Spirit นะ ก็คือเพื่อนเนี่ยจะ buff ให้ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะ สมมติว่าผมเอาตัวมาวางข้างๆ อย่างเช่น Speed Speed Wagon หนึ่งตัว บูมาสามตัวนะ ตอนนี้มันก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับการที่โอกาสติด cri แล้วก็ cri damage ง่ายๆเลยคือถ้ามันมีตัวละครอยู่ในวงมันเนี่ย มันก็จะเก่งนะครับ อ่ะ เนี่ยท่าที่สองนะครับ จะเป็นฮาคิไต้ฝุ่นนะ ก็คือเป็นฮาคิแบบว่าฟันหมุนหมุนดาบออกไปนะครับ อ่า คือตอนนี้ติด cri สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับโอเด้งนะ คือทะมันเท่ง่ายๆมันเท่ทุกอย่างมันเท่นะครับ ทุกอย่างดีไปหมด แต่มันไม่มีประโยชน์ครับ ตัวมันไม่มีประโยชน์เลยนะตอนนี้ คือไปใช้ตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าแบบอยากบ้า damage อยากแรงๆอะไรเงี้ยได้นะครับสำหรับโอเด้งเนี่ย ตัวละครมันบ้า damage มากๆ แล้วก็มีโอกาสติด cri แบบรุนแรงมากๆอะไรเงี้ย อ่ะดูไปดูท่าต่อไปนะครับฮาคิ Cross Run นะครับ ก็คือฟันดาบ ให้เป็นตัว X นะครับผม นี่อันนี้คือกระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟาดลงมาอันนี้คือท่าที่ปกติของตอนยังไม่ อีโว ก็มีนะครับผม สำหรับโอเด้งตัวนี้นะแต่คือ Anime Reborn เนี่ย มันจะให้ให้เห็นได้ชัดเลยว่าการอัพขั้นต่อไปเนี่ยมันจะบวกหรือมันจะลบอย่างเช่นอันนี้มันขึ้นสีเขียวมันจะบวกเนาะก็คือมันจะทำให้ตีเร็วขึ้นนั่นเองถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าการอัพครั้งต่อไปเนี่ยจะมีแบบว่าโจมตีแรงขึ้นแต่ว่าอาจจะตีช้าลงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นข้อดีของเกมเกมนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปเลย เดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปกันครับ Samurai Revenge การแก้แค้นของการล้างแค้นของซามูไรนะครับผมนี่ท่านี้เลยนะครับมันคือท่าที่ฟันไคโดนั่นแหละ เนี่ย ฮึช อึช มีสไลด์ด้วยมี dip มี dip แล้วก็จะเป็นตัวตัว X ลงมานะครับนี่ วงมันวง Circle เอ อี มันกว้างนะครับแต่มันสู้หนวดขาวไม่ได้เอาจริงๆสู้หนวดขาวไม่ได้แต่ damage damage จริงๆก็พอๆกันเลยผมเลยบอกว่าตอนนี้คือมาจากเรื่องเดียวกันแต่คนที่ได้งานไปเยอะกว่าแล้วก็เป็น meta มากกว่าเนี่ยซึ่งทำให้โอเด้งแบบเขาเรียกว่าอะไรตก meta เนี่ยคือหนวดขาวนะคือหนวดขาวนี่คือชนะไปเต็มๆเลย นะ มันเลยทำให้โอเด้งของเรานี่แพ้เลยนะครับผม แต่มันจะเพิ่มคีได้ตอนนี้คีเราสิบหกใช่ไหมเดี๋ยวผมเพิ่มตัวละครวางไปเพิ่มนะครับรอบตัวโอเด้งแล้ววงเขาจะกว้างมากอ่ะอ่ะเนี่ยครบและวางสิบตัวครับวางสิบตัวนี่คือเขาจะได้คีเต็มที่แหละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเนี่ยเปอร์เซ็นต์คี damage เนี่ย เห็นไหมฮะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันมีคีแรกเริ่มอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาผมลองขายเอาไปตัวหนึ่งปุ๊บ ขายเอาไปตึ๊บ อ่ะเห็นไหมมันจะหายไปแล้วครับ อ่ะขายไปอีกเห็นไหมคีมันจะหายไปหมดเลยเดี๋ยวผมเอาเอาออกให้หมดเลย แล้วเหลือเขาแค่คนเดียวปั๊บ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  เนี่ยเห็นไหมมันจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วถ้ามันมีตัวข้างเคียงวางลงไปอ่ะจะเพิ่มให้สี่เห็นไหมคีมันจะเพิ่มครับมันเป็นตัวละครที่ต้องมีตัวเราต้องมี คนยืนอยู่ข้างเคียงอ่ะ เนี่ยผมเอาซันจิมาใส่ข้างเคียง เนี่ยเขาถึงคีบวก นะ แม้ตัวอื่นก็เหมือนกันครับ unit อื่นก็เหมือนกันอ่ะแล้วเรามาดูกันอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเป็นโอเด้งกับโอเด้งมันจะบวก damage กันไหมหรือเขาจะนับรวมเป็น unit เดียวกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ วางโอเด้งไปอีกตัว อ่ามันนับนะก็คือถ้าวางโอเด้งด้วยกันอย่างนี้ อ่ามันนับเหมือนกันนะครับโอเด้งมันนับเป็นคนละ unit นะครับก็คือมันสามารถเพิ่มคีได้คือโอเด้งเป็นเพื่อนกับโอเด้งนั่นเองนะ อ่าประมาณนี้เลยนะสำหรับโอเด้งนะครับ ถามว่าเดี๋ยวเราออกไปดูเดี๋ยวเราออกไปเจอกันหน้าล็อบบี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีว่าตัวละครเนี่ยมันดีอะไรยังไงบ้างนะโอเคครับก็มาสรุปกันอีกทีแล้วกันไปทีละส่วนเลยนะโอเด้งเป็นตัวละคร Mystic ที่ดีไหมผมว่าตอนนี้มันมันมันใช้งานยากแล้วก็ตัวเป็นตัวละครที่อ่าเล่นเอามันอย่างเดียวอ่ะคือถ้ามันมันต้องอวยมากแล้วก็เล่นเล่นแบบคือมันใช้งานยากแล้วมันก็ไม่เหมาะสมกับหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อ่ามันเอาเป็นเป็นตัวต้นเกมไม่ได้เอาเป็นตัว late game ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นคือถามว่าเอาไปเล่น Infinity เนี่ยผมว่าน่าจะ work นะครับน่าจะดีเลยแต่ อ่ามันก็มีตัวละครที่มันทัดเทียมกว่าแล้วก็ดีกว่าโอเด้งมากๆอยู่นะครับแล้วถามว่าโอเด้งเอาไปเล่น challenge ได้ไหมโอ้มันมีตัวละครดีกว่าเยอะครับตัวละคร Legendary บางตัวยังดีกว่าโอเด้งอีกนะแล้วเรื่องการที่เขาได้ trait นู่นนี่นั่นมาเนี่ยก็คือเขาจะตีแรงนั่นแหละแต่อ่ามันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ช่วยให้ตัวละครมัน ควรจะเอาไปใส่ในทีมใดทีมหนึ่งเลยซะด้วยซ้ำนะครับมันเป็นตัวเฉพาะทางมากๆแล้วก็ณคอนเทนต์ตอนนี้ในเกมเนี่ยยังไม่มี อ่าคอนเทนต์ไหนที่เหมาะกับการเอาไปเล่นโอเด้งเลยนะณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถผ่าน Legend Stage ได้หมดแล้วนะครับโดยการที่ไม่ต้องใช้โอเด้งเลยนะแล้วแถมมันเนี่ย Evo ยากด้วย เอาไปทำ Star Challenge ก็ยากอย่างเช่น Star Challenge ที่ผมเจอเนี่ย วางตัวละครอย่างเช่นอ่าเนี่ยวางตัวละครไม่เกินสี่ตัวโอเด้งเนี่ยมันจะเพิ่ม Critical ก็ต่อเมื่อมีตัวละครรอบๆเขาแบบรอบๆตัวเขาอะหลายหลายตัวถูกปะ แต่เอาบอกว่าห้ามวางไม่เกินสี่ตัว เอ้าแล้วทีนี้โอเด้งจะไปมีประโยชน์อะไร Star Challenge ก็ทำไม่ได้นะลง Story ก็ยากเพราะมันแพงตีก็ไม่ได้ไฮบริด มันเลยกลายเป็นตัวละครที่ผมมองว่า Mystic เนี่ยกากที่สุดแล้วกากกว่าในทุกตัวทุกตัวตอนนี้ โอเด้งแม่งมีประโยชน์น้อยมากๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะสรุปประมาณนี้เลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับมีประโยชน์ยังไงหรือ ชอบใจยังไงอะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะคิดยังไงกับตัวละครตัวนี้ออกแบบมาได้แบบเท่มากแต่สำหรับผมคือยังใช้งานไม่ได้แต่เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาไปใช้งานลองลงพวกด่านอื่นๆให้ดูนะครับด่านที่ยากถ้าใครอยากใช้โอเด้งลงด่านต่างๆดูนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนและใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย